ทักทายอีกแล้วจ้า ทักทายตอนเช้าเด้อคุณนะ นี่คือเวลาเจ็ดโมงกว่าๆได้เนี่ย ไปส่งลูก นะพี่ น้อง
Prøv lige meget, så, så kan jeg trække den længere ind af. Ja.
เอาจะทำอะไรอ่ะแบสแกดู
Det han, han er ikke.
อ่ะ อาชาลีเธอเอาอันนี้
Nå.
เอานี้อ่ะ
Ja.
ทั้งลูกทั้งพ่อทั้งสองคนสามคนนะ ก็ได้พี่น้องก่อนจะออกจากบ้านเนี่ย วันนี้ มันติดลบ มันติดลบ ให้เขาอันนั้น อันรถขั้นดำมันสตาร์ทบ่ติดพี่น้องเออ เอ็มมิเค
Ja. Ja, vi skal lige have sidste led også.
เราไปส่งลูกก่อน คันนั้นเป็นหยังบ่ค่อยลืมเอากุญแจออกพี่น้องมันบัดหนาวมันกดบ่สตาร์ทบ่ไป ก็กลับมาจากส่ง ลูกก่อนโทร
Jeg tror, det er nok det der.
ประกันมาชาร์จ
Tror jeg ikke det? Ja.
เออ อืม เราก็ต้อง มาแกเย็นนะ เออแล้วเดี๋ยวเปิดรถให้มันอุ่นก่อน นะ เขาเรียกมนุษย์แม่เห็นบอมนุษย์แม่ได้เนี่ย มนุษย์แม่ได้ลูกชายแม่ ลูกชายแม่ก็เก่งฉัน
Du har sat den ind, ikke også? Den der, så.
อันนั้นมาท่านนะ
Den, den grønne, ikke også?
ฮะ เอะ
Godt.
Og mor, det er så fint. Jeg tror godt, vi kan køre nu.
พี่นู้ สิบันหนาวตูดปะลูก เออเอา อันนี้มันนะ ติงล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 ิงไฟไฟถ่ายมันน่ะลูก
Ja, det er nok, tror jeg.
เออมันมันสิไปโรงเรียนทันเอาก็เอาเด่นเอาไปให้มีเคปะ เกียร์ที่มีเคลิก็แน่นปีเราไปใส่ไว้ในรถคันนั้นคือเก่า อ่ะ นาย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 แน่นปี เอาเกียร์ที่ไหม
Giv mig lige den der, hvor det plejer den her.
ลิก็เฮียสวดปี เฮีย
Nå, sortbilen, ja.
มานี่มานี่นี่ เฮียเฮียเฮีย come here เฮียเฮีย นี่ก็เฮีย ไว้ตรงก็ ใช่นะ มันเดะ
Ja, kom så kun den her. Der.
ไปลูกมา ไปแล้ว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 เราก็ต้องขึ้นรถไป ไปใส่ให้เขาหน่อยแชรี่เย็นแล้วมีแค่เล็บ
Prøv lige at komme over til dig. Du plejer at vide, hvordan. Ja. Nej, det skal meget. Du plejer lige at sige, kunne sige den der, et eller andet lille der.
นายนี่ก็เฮีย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 
Der. Nå, det er godt.
ใส่นี่
Så er den der færdig.
อ่ะ
Yes. Kom mor, vi kan godt køre nu.
Ja.
Se Michael, jeg kommer om lidt, ikke?
Vi ses her. Det er godt. Og en god dag. Jo, tak.
หนาวจังเลยลูก อ่ะแล้วมันจะนั้นได้ไงล่ะเนี่ย
Vi har masser af tid på vågen. Skolen starter først ti minutter over otte.
ทันไหมลูก โอเคโอเคงั้นเราก็นั้นก็โอเค
Har slukket mor.